สวัสดีครับอาจารย์ คือตอนนี้ผมทำตัว neuron นะครับ เพื่อที่จะจำทั้งหมด สิบสาม เสียงนะครับ ตอนนี้ผมจะลองทำการทดลองให้อาจารย์ดูนะครับ กับ Dataset ที่ผมไป train มานะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดในไมโครโฟนให้อาจารย์ฟังเป็นทีละคำนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันจะแสดงที่หน้าจอตรงนี้ว่าคำที่พูดไปมันเป็นคำว่าอะไรนะครับ กลับเมนู ก่อนหน้า ตกลง ถัดไป สอง สาม สี่ หก หนึ่ง ห้า ยกเลิก ออกโปรแกรม เลื่อนเซลล์ กลับเมนู ก่อนหน้า ก่อนหน้า ตกลง ออกโปรแกรม ยกเลิก ครับ มันก็คือว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อผิดพลาดอยู่บางเสียงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคำไหนที่มันไม่สามารถ classify ได้ว่ามันคือเสียงอะไรก็มันจะขึ้นบอกว่าให้ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น input ทั้งหมดที่ทั้งหมดก็คือมันมันก็จะมีทั้งหมด สิบสาม คำนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลอง test ไปทีละคำแล้ว แต่ว่าในกรณีที่ มันอยู่คนละสถานที่หรือว่าที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ มันก็จะพลาดครับ มันอยู่ตามสภาพแวดล้อมด้วย พอดีผมเปลี่ยนไมโครโฟนใหม่ครับ ใช้เป็นไมค์อันนี้แทน มันสามารถดูดเสียงได้เยอะกว่าครับ ส่วนไมค์อันเดิมที่ใช้ในการอัดเสียงของเดิมเป็นไมค์ตัวนี้ มันไม่ค่อยซับเสียงเท่าไหร่ครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไมค์ตัวนี้แทน ขอบคุณครับ